สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็อยู่ชัยนาทอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูสวน เขาเรียกกันนะเรือนเพาะชำ เกี่ยวกับไม้ประดับของพี่สาวนะครับ ไปดูกันนะครับผม ไป ไปนะครับตอนนี้ไปบ้านพี่สาวผมนะครับเอาแล้ว
ดูนะ
นี่ครับอยู่ใกล้กันครับอยู่ติดติดกันนี่แหละ อ้อมไปนิดนึง ของแกต้นไม้สวยๆเยอะเลยนะครับ สวัสดีครับพี่จิตร สวัสดีผู้ชมเลยพี่
สวัสดีค่ะ
พี่พามาดูสวนหน่อยครับ นี่ครับผม นี่พี่จิตร แจ้งจิตนะครับผมนี่แกมีโรงเรือนด้วยนะครับสวยๆ นี่พี่จิตรในต้นอะไรเนี่ย
ชวนชม
นี่ชวนชมนะครับสีออกสีอะไรพี่ชมพูเนาะ
ชมพูชมพูนี่เหลือง
ชมพูสีแดงโอ้ยมีสีเหลืองด้วยสวยมากครับเนี่ย อันนี้สีชมพูเหมือนกันเนาะ อุ้ยสวยสวย สวยจริงๆนี่ชวนชมนะครับ นี่ฮะ พอดีตอนนี้พี่แกก็กำลังขยายต้นไม้อยู่นะนี่กระถางพร้อมดินนะครับผม อุปกรณ์เพาะปลูกแกทำไว้อยู่ยังไม่เสร็จ แล้วก็นี่ครับภาพกว้างๆโรงเรือนเขา ก็พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการขายอะไรนะครับแกทำด้วยใจรักนะครับผม นี่ครับนี่ต้นอะไรพี่
เป็นไหนมา
นี่เงินไหลมา อันนี้ก็นางกวักนะครับนางกวักด่างๆนะฮะนี่ครับ เพียบเลยนะ อ่าเข้าไปในโรงเรือนนะครับตอนนี้เข้ามาแล้ว เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆนะครับนี่ไล่ดูเลย ต้นอะไรพี่เนี่ยอะไรไม่รู้เยอะแยะหมดโอ้ยสวยจริงๆ เอา
มิ่งมงคลมีมิ่งมงคล
เอาพี่นำหน้าเลยพี่จิตรนำหน้าเลยจ้ะ
แสงเงินแสงทอง
นี่ครับดู
แสงเงิน
จะ
เยอะ
เดี๋ยวรีวิวให้ดูนะครับนี่ของพี่สะใภ้ สวยๆครับเดี๋ยวต้นไหนที่สวยพิเศษผมจะถามดูนะครับ
อ่า
แล้วอะไรด่างๆนี่พี่ต้นอะไรเนี่ย
เนี่ยเศรษฐีเรือนใน
โอ้ถึงว่าได้ไหมพี่จิตรรวยเอารวยเอา นี่ครับเศรษฐีเรือนในนะครับ นี่ซื้อขายกันแพงไหมพี่
แพงอยู่
หลักร้อยไงพี่หรืออะไร
หลักร้อยประมาณ
หลักร้อยนะครับเนี่ยฮะมีอยู่สามต้นใครสนใจนะครับติดต่อพี่จิตรได้นะครับ เฟซบุ๊กพี่เลยนะ เฟซบุ๊กพี่
สม ก็
ชื่อพี่เลยนะ
สมจิตแจงจิต
ใครสนใจนะครับต้นไม้นะครับ เฟซบุ๊ก ที่สมจิตแจ้งจิตได้นะครับ ตอนพี่จิตไปขายของก็จะมีลูกสาวลูกสะใภ้ไอ้ลูกเขยอยู่บ้านนะครับมาติดต่อซื้อได้ ผมว่าตัวนี้พร้อมขายแหละดูทรงแล้วเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยครับอันนี้อะไรพี่ด่างๆเนี่ย
อันไหนลืมเดี๋ยว
จำชื่อไม่ได้ครับนานๆมาบ้านทีโอ้ยนี่ไหลมาเต็มเลยเนี่ย
อันนี้เงินไหลมาเหมือนกัน
นี่เงินไหลมาประเภทหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหไหลยาวเฟ้ยเลย
อืมอันนี้เงิน อันนี้เงินไหลมาแล้วก็อันนู้นก็
ยาวเฟ้ยเลยเป็นงูนะครับพอดียังไม่ได้ตั้งตอให้เนาะ
เหมือนกัน ยัง
นี่ครับที่ตั้งตออย่างเงี้ยจะสวยนะตั้งตอแล้วอะ
เยอะ
ขยายง่ายครับตัวนี้ ราคาไม่แพงนะพี่เนาะหลักร้อย
ไม่แพงแล้ว
อันนี้ภูฉลุ
อืมภูฉลุ
ภูฉลุอันนี้ภูด่าง
ภูด่าง
ภูด่างเป็นลายสวยนะครับเนี่ยขึ้นตอแล้วสวย
อ่า
ใบเข้าลายออกขาวเหมือนหินอ่อนเลยนะ
อืม
ขาวเขียวเหลืองนะครับผม ตอนนี้พี่จิตรก็ได้ทำไว้หลายกระถางนะครับ ไว้ประดับบ้านประดับอะไรสวยๆนะอ่ะโซนต่อไปครับไล่ต่อไป
อันนี้ก็พวกออมชมพู
นี่พวกออมนะครับออมชมพ
ออมอูอมออม
ออมชมพูสวยๆนะสวยๆครับ
มีผีเสื้อมีผีเสื้อชมพ
อันไหูนพี่ผีเสื้อชมพู
นี่ไงผีเสื้อชมพู
อ๋ออันนี้คือตระกูลบอลนะครับนี่บอลบอลบอลอ๋อ
บอนเขานี้บอนตระกูลบอน
โอ้โหนี่ลายสวยจังเลยเนี่ย นี่อะไรพี่ ขาวๆเนี่ย
อันนี้ก็ลืม ลืมต้องไปนึกดู
อะไรก็ไม่รู้ลูกไม้อะไรไม่รู้ครับ
ลืมนึกไม่ออกอยู่เนี่ย
นึกไม่ออกนะจ๊ะอันนี้สีชมนี่นะอะไรผีเสื้อชมพูไง
แต่สวย เออ
โอ้โหนี่ครับผีเสื้อชมพู
อันนี้อันนี้อันนี้ผีเสื้อชมพูนี่นี่อันนี้ผีเสื้อ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ผีเสื้อชมพู
นี่ต้นอะไรไม่รู้เนี่ย
อืมลืมว่ะเนาะ
เอาดูดูผีเสื้อชมพูก่อนนะครับคล้ายๆพริกเกลือเหมือนกันนะ
พี่ก็เกลือ
นี่ครับดูนะครับผม
อันนี้ อันนี้ก็มีมงคล
นี่ครับดูมิ่งมงคลพิจิตรนี่โอ้โหสวยจริง
สวย อันนี้มิ่งมงคล
ใบใหญ่มากครับ สีแต้มสีสวยๆนี่ลูกไม้นะครับนี่ลูกไม้นี่นะครับอาจจะซูมกว้างอ่ะพี่จิตรนำหน้า
อันนี้ก็ลูกไม้อันนี้ก็ถุงเงินถุงทอง อืม
เดี๋ยวซูมตามไปนะ
อันนี้ก็ฮกหลง
โอ้โหแล้วก็มีถุงเงินถุงทองนะครับ
ไม้
รวยรวยรวยไม่มีอะไรคำนี้นะครับรวยอย่างเดียวครับบ้านนี้
อันนี้ก็ตะกุงไกเซอร์
แต่อันนี้อ่าอะไรนะพี่
ตะกุงไกเซอร์
เนี่ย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 
อันนี้ฮกหลง
ฮกหลงเป็นกอใหญ่นะครับเนี่ย
อืมโฟมฟอร์มใหญ่
กอหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่เล่นกันเนี่ย
สองร้อยกว่า สองร้อยห้าร้อยเกือบหลักร้อยนู่นแหละ
หลักร้อยหลักร้อยนะครับสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยว่าไปตามสภาพแล้วกันนะฮะ
อืมตามสภาพต้นฟอร์ม
อันนี้อะไรพี่อันนี้ก็ฮกหลงนะครับ
นี่ก็ฮกหลง อันนี้ก็มีมงคลเหมือนกันอันนี้บับเบิ้ลบับเบิ้ล
มีมงคลเหมือนกัน อะไรนะ
บับเบิ้ล
บับเบิ้ลบับเบิ้ลอ๋อ
อืมบับเบิ้ลบับเบิ้ลนี่ก็ไอเจ้ากรุงไกเซอร์อันนี้ก็
อันนี้ล่ะเจ้ากรุง เจ้ากรุงไกเซอร์
อันนี้ก็เสือพาน
โอ้ยเสือพานสวยมากครับ
เสือพานนี่ก็อีเหนา
อีเหนาอีเหนาเจ้าเล่ห์
อืมอันนี้ก็กวนอิมนี่กวนอิม
นี่ครับเสือพานถ้าสมัยก่อนในกอนี้น่าจะมีสองพันนะ
โอ้เป็นพัน
ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานแล้วแล้วก็พี่เขาก็ซื้อมาไม่ได้ขายเลยครับ
อืม
ซื้อเก็บอย่างเดียวครับเก็บให้เหี่ยวเหี่ยวแล้วก็ขึ้นอยู่นี่เอง
ซื้อเก็บอย่างเดียว สวยสวยนี่นี่ก็อีเหนา
นี่อีเหนานี่สวยนะ
อีเหนานี่ดูนี่อันนี้ใหญ่มาก
อีเหนาสวยนะครับไหนพี่ไหนโอ้โหนี่อีเหนาใบใหญ่นะครับ
อีเหนานี่ อีเหนาใบใหญ่
สวยนะอีเหนาเนี่ยตั้งไปตั้งโต๊ะสวยจัดกระถางสวยๆนี่พองเลยนะฮะ
อืม สวย อีเหนาอีเหนา
พองไปให้ตองเลยครับอย่างนี้
อืม
แล้วนี่อะไรพี่ตัวเล็กเนี่ย
อันนี้อะไร อันดามัน
อันดามันโหสวยมากเลย
อันดามัน
มันจะโตอีกป่ะพี่
โตมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆ
อ๋อจะใหญ่กว่านี้นี่คือเล็กอยู่
เออแต่มันไม่สูงมากหรอกแต่มันแค่พุ่มสวย
อ๋อจะออกทรงพุ่มนะครับสวยๆนะอันนี้นะพี่สวยๆไงเนี่ย
นี่สตรอเบอรี่สตาร์
อ๋อนี่สตรอเบอรี่สตาร์นะครับอือหือบอกได้ว่าหวานเจี๊ยบ
สตรอเบอรี่สตาร์ กัดสวยเตี้ยๆไม่ต่ำไม่สูงมาก
อันนี้ก็สวยครับเนี่ยเนี่ยโอ้โหนี่
เป็นพุ่มเป็นพุ่ม สวยชมพูแล้ว
มันมันมันสีมันกัดสีเองใช่ไหมพี่
แต่ไม่ได้ขายแล้วกัดกัดสีเอง
อันนี้พี่เขาเลี้ยงด้วยใจรักนะครับไม่ได้ขายนะครับ
ยังไม่ขายไม่ขาย
แต่ก็ไม่แน่นะครับลองมาถามดูนะครับเผื่อใจอ่อน เพียบเลยฮะสตรอเบอรี่สตาร์นะครับ
สวยสวยนี่ออมทอง
ขายสตรอเบอรี่ไม่พอมาขายบอนสตรอเบอรี่ไงพี่จิตเนี่ย อันนี้อะไรนะพี่
อันนี้ออมทอง
อันนี้นี่นี่นี่
อันนี้ Super Red
Super Red
นี่ Super Red
Super Red นะครับนี่ครับจะให้ดูสวยๆ
นี่ออมเงิน อันนี้ก็ออมทอง
เอาดูออมทองนะครับไม่มีเงินไม่มีทองตอนนี้มันซื้อออมทองไปออมก่อน ทองแพงเหลือเกิน
อันนี้ก็ราชนีหินอ่อนนี่พวกนี้มันกำลังเพาะพันธุ์
นี่ครับนี่พลูนะครับตระกูลพลู
เพาะพันธุ์อยู่
นี่ราชินีหินอ่อนนะครับนี่พี่เขาขยายแล้วเพาะพันธุ์อยู่นะครับ
เพาะพันธุ์เพาะพันธุ์อยู่ยังไม่ยังไม่ใหญ่
นี่นะครับโน่นเสือพานไหมพี่
มีพวกหน้าเสือพาน
เสือพานได้สวยนะ
ก็มีหน้าวัวอะไรพวกนี้
ถ้าประมาณปีที่แล้วนี่บอกว่า ราคานี้นะผ่องเลยนะครับผม
อันนี้ก็นกกระทา
นี่ครับนี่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 หางคอกก็ได้ครับจระเข้
อันนี้พวกหลงก็ยังไม่กัดสีเพิ่งเพาะ
นี่ลูกฮกหลงเพียบเลยนะฮะยังไม่กัดสีนะ
กำลังปลูกเพาะพันธุ์
นี่ก็นกกระทาครับนกกระทาชุดนี้นะครับสั่ง
อันนี้ลืมอันนี้อะไรวะ
ผมจำได้เลยสั่งพันธุ์มาจากภาคใต้นะครับหลายพันยี่ห้อนะครับซื้อมาเป็นสิบยี่ห้อ พอมาถึงบ้านเรานกกระทาล้วนๆจ้า แหมหลอกกันได้อะ นี่ก็สวยนะครับเนี่ยจำชื่อไม่ได้ละ
อันนี้ก็ลืมจำชื่อไม่ได้ลืม อะไรก็ลืม
อัน อันนี้บอนอะไรพี่ข้างหน้าเนี่ย
ก็อันเนี้ย Super Red เหมือนกัน
Super Red เหมือนกันไง
อืม
โอ้ยสวยมากเลย
สวยสวย
เอาดูครับดูดู Super Red ของพี่จิตรนะครับ
Super Red Super Red
ถ้าสนใจนะครับติดต่อมาทาง Facebook นะครับพี่จิตรนะครับสมจิตแจ้งจิตได้นะครับ ชื่อเฟซชื่อจริงชื่อเดียวกันจ้ะประหยัดครับผม นี่สวยๆครับสวยๆอือหือ
อันนี้ก็เพาะพันธุ์อยู่
สวยจริงๆอันนี้เราไม่ได้ปลูกตามกระแสนะครับปลูกด้วยใจรักนะฮะ ไม่เน้นขายครับผม คือเราปลูกให้โตโตแล้วให้มันย่อยไปเองครับแล้วขึ้นใหม่ <laughs> อันนี้อะไรพี่เนี่ย ที่ซื้อเจ้านนท์มาใช่ไหมเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าของญี่ปุ่นผมจำชื่อไม่ได้ละวันนี้ไม้นำเข้าญี่ปุ่นนะครับ
เออ สวย ไอเมย์มันซื้อมาให้อะไรไม่รู้ดำดำบอลดำอะไรสักอะไรพวกนั้น
อันนี้น่าจะเป็น อ่า Black
นี่ก็ของเจ้ยอะไรวะตาลืมวะลืม
อีพีป่ะอันนี้อีพีอีพีด่าง
เอออีพีอีพี อันนี้ก็
แบ่งมาจากน้องเจ้ยนะครับอันนี้
เงินเงินไหลด่างขาวอันนี้
นี่ครับอีพีอีพี
พึ่งเพาะพึ่งเพาะ
อันนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับแต่ตอนนั้นก่อนนี่แรงนะครับให้เขาแปลงร่างก่อน
นี่ก็เป็นพัน
ไม้พวกนี้มันจะแปลงร่างไปเรื่อย อันนี้เงินอะไรมาด่างขาวนะครับสวยๆนะ
อืม ไอ้นั่นไอ้ เงินอะไรมา
เงินอะไรมาด่างขาวพี่อ่าตอนนี้ยังเป็นต้นเล็กอยู่
ด่างขาว ยังเล็กๆอยู่
แตกข้อขึ้นมานะครับอ่าให้ดูนะครับผม นี่นะครับนี่เลยนะฮะไม้ตัวนี้ผมชอบมากเลย
นี่อะไรนี่อะไรเพาะ
ขยายง่ายฟิโลเดนดอนมรกตครับ
ฟิลาดอนฟิลาดอน
ราคาไม่แรงครับหลักร้อยต้นๆนะครับหลักสิบหลักร้อยก็ซื้อขายกันได้ละ
นี่ก็ผูพูอันนี้ก็ผูจีบอันนี้พวกนี้ผูจีบ
แล้วก็อันนี้อะไรพี่ นี่ครับตระกูลนี้สวยๆ
ตระกูลนี่อะไรหน้าวัวอะไรพวกนี้
หน้าวัวครับหน้าวัวครับ
มีอะไรแล้ว
หน้าควายไม่มีนะครับมีแต่หน้าวัวจ้ะ
เพาะมัน <laughs> นี่เพาะมัน
อันนี้อ่าพวกออม
ออมทองกับพวกออม
พวกออมตระกูลออมครับพิจิตรกำลังขยายพันธุ์อยู่
กำลังขยายมันอยู่ยังไม่แตก
ครับผม
เพิ่งแตก
นี่ก็สวยครับเนี่ยอะไรเขาเรียกอะไรพี่เหมือนก้ามกุ้งเนาะ
อันเนี้ย ก็เหมือนกันนู้นไงกันนู้นน่ะไอ้ผูจีบไง
ฮะ เอาภูจีบครับที่ภูจีบ
เนี่ย และไอ้
นี่ครับเจ้าของสวนครับดูหน้าเจ้าของสวนกันนี่
แตก แตกเพิ่งแตก
แตกมาสวยมากที่โตไวเนาะเนี่ย
ก็พอออกมาจากนู้น
ไม้พวกนี้โตไวนะครับนะฮะใครเลี้ยงซื้อ
ใหญ่มาก มา นี่มาต้นเดียวแล้วก็มานี่ห้าหกเจ็ดต้นแล้ว
จ้ะซื้อไปต้นเดียวนี่ก็คือขยายได้นะครับ
เพาะ คุ้มคุ้ม
แล้วมาดูต้นนี้ครับต้นเฮลิโคเนียสวยๆ ผมชอบมากเลยเฮลิโคเนียเนี่ย โอ้ยลายดูลายเขา เจ้าคุณเอ้ย
จะไม่ได้แยกจะแยกเพิ่งแยกได้ห้าหกต้น
เป็นไงลายฟลอริดาไหมเนี่ย
สวย
นึกว่ากล้วยด่าง นี่เฮลิโคเนียนะครับ กระถางดินเผานะครับโบราณนะครับเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะครับ กระถางนี้แพงกว่าเฮลิโคเนียนะครับเนี่ย <laughs> นี่ครับดูดอกเฮลิโคเนียนะครับดอกสวยมากผมจะซูมขึ้นไปนะครับ
สวย
ดอกสวยครับอยู่ยนอยู่ยงคงกระพันนะครับดอกตัวนี้
อืม นานมาก
กว่าจะเหี่ยวนี่เป็นเดือนนะมั้ง
อืมเป็นเดือน นานมาก
อ่าผมจะแพนรอบๆสวนครับตอนนี้แกก็ทำแค่รอบนอกก่อนนะตรงกลางนี่ก็ยังยังมีที่ว่างอยู่โอ้ได้อีกหลายล็อก
ด่าง
ขยายอย่างว่านะครับที่บอกว่าไม่ได้ขายนะครับ เลี้ยงไว้ดูจริงๆ เลี้ยงไว้เชยชมจริงๆครับผม นี่เลยครับผม ได้อีกเยอะครับพื้นที่มีอีกเยอะ
พื้นที่เยอะ
ขอบคุณมากพี่จิตรที่ให้ดูสวนนะพี่นะขอบคุณครับเอาสวัสดีผู้ชมเลยพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ